สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับหนูเล็กปิกาจูนผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 31 ธันวาคมค่ะ พศ 2563 นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ หนูเล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆ ใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทีเด็ดบอลเต็งของหนูเล็กในวันนี้นะคะ หนูเล็กก็อยากจะแนะนำหากพี่ๆน้องๆคนไหนที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่บริการรวดเร็ว ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ปลอดภัยมั่นคงนะคะ หนูเล็กขอการันตีเป็น @vipbit789 ไว้เลยค่ะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ที่แจ้งว่าหนูเล็กเป็นผู้แนะนำมาก็รับเครดิตฟรีไปได้เลยนะคะ 100%เลยค่ะ รีบๆสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะจำนวนมีจำกัดนะคะ ก็สำหรับฟุตบอลวันนี้นะคะ หนูเล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกลาลิก้าสเปนค่ะ เป็นคู่ของแอตเลติกบิลเบานะคะปะทะเรอัลโซเชียดาดนะคะ คู่นี้จะแข่งเวลา 2 ทุ่มนะคะเรทราคาบอลเปิดมาที่เรอัลโซเชียดาดนะคะต่อราคาบอลเสมอนะคะ ดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันเลยนะคะ เจอกันมาแล้วนะคะ 10 นัดค่ะแอตเลติกบิลเบานะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซเชียดาดนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ 1-0 นะคะ และแพ้ด้วยสกอร์ 1-3 ค่ะ ชนะด้วยสกอร์ 2-0 นะคะ ส่วนเรอัลโซเชียดาดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบานะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 ค่ะ ในนัดล่าสุดก็ชนะด้วยสกอร์ 2-1 เช่นกันค่ะ ต่อกันที่สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกกันเลยนะคะ และโซเชียดานะคะจะอยู่อันดับที่ 3 ค่ะ แข่งมา 16 นัดนะคะ ชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 4 นะคะ มีเก็บอยู่ 26 แต้มค่ะ ส่วนแอตเลติกบิลเบานะคะ จะอยู่อันดับที่ 11 ค่ะ แข่งมา 15 นัดนะคะ ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 7 ค่ะ มีเก็บอยู่ 18 แต้มนะคะ ต่อกันที่ทัศนะเกมในวันนี้นะคะแอตเลติกบิลเบานะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซเชียดาดนะคะ โดยเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบานะคะ ภายใต้การนำทีมของกาอิสกากาลิตาโนนะคะ เล่นในถิ่นด้วยสภาพทีมที่พร้อมลุยอยู่แล้วนะคะ ประกอบกับผลงานของทีมนั้นก็ดีขึ้นมาตามลำดับนะคะ ตามสภาพทีมทำให้ผลงานตลอด 2 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังคงไม่แพ้ใครนะคะ ทางฝั่งของเรอัลโซเชียดาดนะคะ สภาพทีมนั้นยังคงมีปัญหานะคะ ขออภัยค่ะ คุณภาพทีมที่เคยแน่นอนนั้นก็ขาดหายไปนะคะทำให้ตลอด 9 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังคงไม่ชนะใคร และเป็นการแพ้มาแล้วอย่างต่อเนื่องถึง 3 เกมติดแล้วนะคะ ใน 3 เกมหลังสุดดูแล้วเกมนี้นะคะ แม้เจ้าบ้านเองจะดูมีภาษีที่เป็นรองนะคะ ในเรื่องพื้นที่บนตารางคะแนน แต่ว่าการเฝ้าบ้านของแอตเลติกบิลเบานะคะ ในสภาพขออภัยค่ะ ในภาพรวมของพวกเขานั้นก็ยังคงไปได้สวยนะคะ ดังนั้นเกมนี้หนูเล็กก็เลยลุ้นเชียร์ไปทางแอตเลติกบิลเบามากกว่านะคะ ก็ผลสกอร์ที่คาดนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1-0 นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะเกมในวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กได้ที่ ID หนูเล็ก_789 นะคะ หรืออีกช่องทางนึงนะคะ ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะ ตรงนี้หนูเล็กจะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆนะคะ แอดกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากได้ทีเด็ดฟุตบอลแบบ VIP นะคะ แล้วก็มีเซียนนำเล่นมืออาชีพเป็นผู้นำเล่นในกลุ่มนะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กได้ก่อนเลยนะคะ แล้วหนูเล็กจะดึงเข้ากลุ่มนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล็กทำคลิปหน้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ